สวัสดีครับ <laughs> ไป ตื่นแล้วมื้อนี้ ไปขายกาแฟกันครับ ตื่นแต่เช้าอยู่มื้อนี้ผู้เฒ่าว่าตื่นแต่เช้าได้เวียกหลาย ตื่นสวยบ่ได้หยังเพิ่นว่า <laughs> ไปขายกาแฟกันครับ <coughs> ถามแม่บ้านลงมาจากห้องอยู่ <coughs> ตื่นแต่เช้าแน่ดูมื้อนี้ตี 4 ตี 4:40 ตี 4:40 ก็สิพากันไปจัดร้านจัดอิหยังเรียบร้อยตี 5ก็พร้อมขายนะครับ ตี 5ก็พร้อมขาย ขายก็น่ะก็ พุ่นละสวยๆจั่งสิไปแล่นงานนะครับ แล่นงานคือเก่าหั่นล่ะบ่ได้ไปไสดอกเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะมื้อใดก็ได้ ขายกาแฟไปแล่นงานอยู่จั่งซี้ล่ะ เนาะ ถามแม่บ้านจะเข้า ไป ลุย Coffee ค่ะแก้วใหญ่กับแก้วเล็ก
มาเรียบร้อย
ทั้งนมกินอะไรดีครับ
ได้จ้ะเพื่อนทำให้
เราสักครู่นะครับ
สาว สวัสดีค่ะ
กาแฟกับโอวัลติน
ครับ
สวัสดีครับ นี่ข้าวอยู่
แก้วใหญ่กับแก้วเล็กกาแฟ หวานไปปะวะ
น้องไปรษณีย์
โอนตีนน้อง ชาเย็นไม่หวาน เพราะว่าไม่เอาแก้วนะ เอาแก้ว
ใช่ใช่น้องเอาแก้วใส่
น้ำแข็งใส่ นมหกเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดก่อน
เนี่ย ไม่ทำอะไร
ห้าพรเลย ชาเย็นให้น้อง
โอเค สามแบงค์ร้อยหมดเหรอแบงค์นี้
ในกระเป๋าข้างล่าง จ่ายค่าแล้วนะ
455โอเค thank you ครับ นมชาเย็น น้องไปรษณีย์
บางมองไม่เห็นไหมคะ
อ้าว บางไม่เห็นแม่ค้าเหรอครับ
<laughs> มองไม่เห็นไหมคะ
เอาหลานด้วยตาม
ได้ครับ
เหรอคะ
ครับผม
จะไม่ได้วิ่งเลย
อ้าว
หลานตาม
หลานตามเดี๋ยวบาง
หลานติด
แก้วให้บังไหม
เดี๋ยว หลานตาเอาคนขอกาแฟน้อง
นี่ เป็นไรสดด้วยเนี่ย
ก่อนไปทำงานครับขายกาแฟก่อน
ขยันหน่อยขยันหน่อย
ก่อนไปทำงานขายกาแฟแป๊บหนึ่ง
นั่นแหละมาก
เดี๋ยวมาติดตามว่าจะไปไหนต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน หลังจากที่ ขายกาแฟช่วยแม่บ้าน นะครับตอนนี้ผมมาวิ่งงาน ตอนนี้ผมอยู่ ถนนหลังสวนนะครับ ถนนหลังสวน ถนนหลังสวน ผมจะไปที่ตึกมิเลเนียมหลังสวนซอย2ตรงไหนนะครับหลังสวนซอย2ถึงยังเอ่ย มิเลเนียมเอ้าเลยครับเลย หลังสวนซอย2เลยครับ <laughs> กลับรถ ตรงหลังสวนจะเป็นถนนวันเวนะครับ หลังสวนจะเป็นวันเว เป็นถนนวันเว เดี๋ยวแลกบัตรแป๊บหนึ่งครับ อึ๊บ
6793
ครับผม มิเลเนียม
ครับผม บัตรเนี่ยครับผมบัตรทับตานะทำไมใช้
อ๋อ ขอบคุณมากครับครับผม
15 นาทีก็ไม่ครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วนะครับเพื่อนๆแลกบัตรเสร็จแล้วก็หาที่จอดนะครับมิเลเนียมสูงไหม สูงมาก การที่สูงมากครับ มิเลเนียมอยู่ติดกับตึก ABB นะครับตึก ABB เดี๋ยวผมไป จอดรถสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปขึ้นไปวางบิลแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่ ชั้น16นี่แหละครับ ABB สูงไหมสูงมากเลยนะครับเห็นไหม ตึกสูงมากเลยนี่ที่จอดที่ Messenger เขา ตึกอยู่นี่ครับตึกผมจะขึ้นอยู่นี่นี่ ABB สูงไหมสูงมาก เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่ง ว่าผมจะไปที่ไหนต่อไปครับ ไปครับจอดรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแลกบัตรขึ้นตึกครับขึ้นอาคาร ชั้น16ชั้น16 ที่ชั้น16นะครับ ชั้น16นะครับ ชั้น16ครับ AIM ขอบคุณครับ AIM Management เดี๋ยวนะครับขึ้นตึก16พี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ AIM อ่ะ
ฮะ
AIM
ไม่ใช่
อ๋อ <laughs> ชั้นเดียวกัน
ผม18
อ๋อ วางบิน AIM เร็วอยู่งานเยอะไหมครับพี่วันนี้ มีกี่ตัว
สี่ที่พี่
อ๋อผมก็ประมาณนั้นแหละ4วันนี้
แต่มันไปนู่นนะพี่พระรามสอง จากนี้ก่อนแล้วไปพระรามสอง
<laughs> ครับผมขอบคุณมากพี่ครับ
ครับผม
ไปครับวางบิน ให้ดู ข้างนอกชั้น16นะครับตึกมิเลเนียม นะครับ ตึก อันนี้จะเป็นวิวกรุงเทพนะครับซอยหลังสวน นะครับสูงๆนั้นเลย <laughs> ตึกสูงๆนะ ไม่กลัวครับเดี๋ยวเย็นครับ โอเคครับเดี๋ยวไป วางบินแป๊บหนึ่งครับ วางบินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันครับไปไหนต่อครับ ได้แล้วครับ วางบินเรียบร้อย วางบินเรียบร้อย ก็ได้เวลาลงลิฟต์ลงลิฟต์ ลิฟต์ตัวนี้ก็จะเร็วอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเกือบตัวใหม่นะครับ ชั้น16ก็แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิตแมทเซลเจอร์นะครับ ไปดูว่าผมจะไปวิ่งงานที่ไหนต่อนะครับไปกันครับ กดลิฟต์แป๊บนึงครับปึ๊บ ลิฟต์ลงลิฟต์ลง มีกี่คนเนี่ยวะเนี่ย <laughs> แต่มากจะ ช่วงเวลานี้จะคนจะไม่เยอะนะครับ คนเข้าออฟฟิศกันหมดแล้ว ตอนนี้ผมอยู่หลังสวนนะครับซอยหลังสวนซอย2หลังสวนซอย2กับลิฟต์มาแล้ว แป๊บ <coughs> ชั้นหนึ่งแป๊บ กดปิดครับ นี่ อาจจะมีโฆษณาเหมือนเดิมครับลิฟต์ตัวใหม่ทุกวันนี้จะมีโฆษณาให้ดูบนทีวี ซอยหลังสวน ผมมาจาก ถนนรามคำแหงนะครับ รามคำแหง ผมมาหลังสวนผมใช้ เส้นทางรามคำแหงขาเข้านะครับ รามคำแหงขาเข้านะครับออกจากลิฟต์แล้ว รามคำแหงขาเข้า มาเชื่อมต่อกับถนนพระราม9เลี้ยวขวาตรงแยกถนนพระราม9 ครับเลี้ยวขวาแยกถนนพระราม 9ขึ้นบัตรจ้า ขอบคุณครับ ครับ เลี้ยวขวาตรงแยกพระราม 9วิ่งถนนพระราม 9นะครับมาเจอถนนจตุรทิศ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าจตุรทิศ วิ่งถนนจตุรทิศตรงมาอย่างเดียวนะครับแล้วจะมา เจอถนนลาดปรารถก็ออกเลี้ยวซ้ายถนนลาดปรารถ เพื่อที่ทะลุถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แล้วก็มาทะลุกับถนน เรียกถนนหลังสวน ไม่ใช่หลังสวนนะ เรียกถนน <coughs> ถนนชิดลม ถนนชิดลมแล้วจะตรงมาทะลุกับ ถนนหลังสวนจะเป็นสี่แยกพอดีฮะ วิ่งถนนหลังสวนมาปุ๊บก็เจอ อาคารมิเลเนียนครับ อยู่ซอย 2ครับ มิเลเนียนนะครับมิเลเนียน มิเลเนียนสูงมากนะครับ สูงมากนะครับ มีหลายตึกครับนี่สูงอันนี้ตึก ABB นะครับ ไปดูกันต่อครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อ ไปครับเดี๋ยวติดตามครับ สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ ซอยหลังสวน ถนนหลังสวนนะครับตอนนี้ผมมาถึง ห้วยขวางนะครับ ห้วยขวาง ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7นะครับเขตห้วยขวางนะครับผมมาวางบินอีกที่หนึ่งนะครับ ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7รถก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ซอยนี้นะครับประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7นี้ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ มาหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ ย่านนี้จะเป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่งครับวางบินแป๊บหนึ่ง นะครับย่านนี้ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7ย่านนี้นะครับจะเป็น สถานซอยที่ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับจะมาพัก มากที่สุดนะครับ ในย่านเขตห้วยขวางนะครับ พักมากที่สุดเลยครับ ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยนะครับ คนเยอะมากครับตรงนี้ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7เยอะมากเยอะจริงๆครับ เยอะจริงๆแต่ตอนนี้ก็มีโควิด ก็อาจจะดู เงียบนิดนึง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตามติดชีวิตแมทเซลเจอร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางบินสักครู่นะครับเดี๋ยวเจอกันครับว่าผมจะไปไหนต่อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ สวนสยาม Amazing Park สวนสยามนะครับตรงนี้ เมื่อสักครู่ผมก่อนหน้านั้นผมอยู่ห้วยขวางนะครับ สำนักงานเขตห้วยแถวเขตห้วยขวางประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย 7 ตอนนี้ผมมาถึงสวนสยามปาร์คนะครับ สวนสยาม อันนี้สวนสยามเก่านะครับ สวนสยามนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ เพื่อนๆไม่ได้มาเที่ยว แต่มา จ่ายภาษี มาจ่ายภาษีครับเพื่อนๆสำนักงานสรรพากรพื้นที่ 19 เขตบึงกุ่มนะครับ อันนี้มาเสียภาษี อ้าวทำไมล็อกประตูเนี่ย ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ มาเสียภาษีครับ ตามติดครับว่าผมจะไปไหนต่อ ปิดประตูนี้เข้าประตูหน้าดีกว่าครับ ไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่ ผมอยู่ สำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกุ่มนะครับ ตอนนี้ผมมาถึง ลาดพร้าว 84 ลาดพร้าว 84 อันนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับ งานสุดท้าย ดูครับวิวลาดพร้าว 84 งานสุดท้ายแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับออฟฟิศ ตอนนี้งานเสร็จเร็วนิดนึง นะครับ ไม่เสร็จเร็วหรอก วิ่งเร็ว <laughs> วิ่งเร็วครับวิ่งเร็ว มีทางลงทางลัดอะไรไปหมดนะครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องตามติดชีวิต Messenger ครับผม วันๆก็ไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อเตือนให้มีคลิป ต่อๆไปดูนะครับ ก็แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมกลับออฟฟิศก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อ นะครับสวัสดีครับ กลับออฟฟิศครับ